Sorry ass DJ.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Elephant Pookie กันอีกแล้วครับ สายฝนกำลังโปรยปลายลงมานะครับผม ภายในหมู่บ้านนะครับผมตอนนี้ ก็ เป็น ผลดีนะครับผมต่อ ชาวช้างอย่างหนึ่งก็คือ ช่วยให้หญ้าที่ปลูกไว้เนี่ย เจริญงอกงาม ขึ้นไปนะครับผมเพราะว่าอากาศช่วงนี้ก็ค่อนข้างร้อนนะครับทำให้หญ้าไม่ค่อยจะ เติบโต เพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนนะครับทำให้หญ้า เฉาตาย นะครับผม จากคำทำนายนะครับของนางสงกรานต์ปีพุทธศักราช 2564 นะครับผม มีใจความว่าปีนี้ฝน และน้ำจะมากสักหน่อยนะครับผมแล้วก็ พืชผลทางการเกษตร จะเสียหายนะครับจะได้1 ใน 10 ส่วน นะครับผม จะทำให้ทุกคนเนี่ย ลำบาก แล้วก็ยากแค้นมากยิ่งขึ้น เพราะว่า สภาวะอากาศ ที่แปรปรวนนะครับ ซึ่งเราก็ต้อง รอดูกันนะครับว่าปีนี้ ฝนฟ้าอากาศจะเป็นจริงดังคำทำนายหรือเปล่านะครับ ฝนตกอย่างนี้นะครับตอนนี้ก็ไม่รู้ว่า น้องช้างที่วังทะลุเนี่ย ได้ ทำกิจกรรมกันหรือเปล่าหรือว่าได้ เดินทางกลับบ้าน กันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ แวะไป ดูหน่อยนะครับผมหลังจากที่ฝนหยุดแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่วังทะลุนะครับผม ปรากฏว่า ไม่มีฝนเลยนะครับผมที่วังทะลุนะครับผม ท้องฟ้ายังคง ปลอดโปร่งนะครับผม ไม่มีฝนลงแต่อย่างใดนะครับผม ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจอย่างยิ่งนะครับผม ฝนตกภายในหมู่บ้านอย่างหนักนะครับผมแต่ว่าที่วังทะลุไม่มีแม้แต่สักจุดเลยนะครับผม สิ่งศักดิ์สิทธิ์คงโดนใจให้ฟ้าฝนไม่ตกมานะครับเพื่อที่จะให้น้องช้างนะครับผมที่ตกงานแล้วก็พ่อควาน ได้มีโอกาสนะครับผมทำกิจกรรม นะครับ ขายอาหารออนไลน์เพื่อนำรายได้นะครับมาซื้ออาหารให้กับน้องช้างนะครับผมในช่วงที่ ตกงาน นะครับจากภาวะโรคโควิดระบาดครับผม ความเชื่อความศรัทธานะครับเป็น ความเชื่อส่วนบุคคล นะครับผม ตราบที่ความเชื่อของเราเนี่ยไม่ไปทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน หรือไปทำร้ายใคร นะครับ ก็เป็นสิ่งที่สามารถ ทำได้ นะครับผม ทุกคนบนโลกใบนี้นะครับก็อยู่ด้วยความรักนะครับผมความหวังและก็ความศรัทธา นะครับผม ซึ่งเป็นสิ่งที่คอยหล่อเลี้ยงนะครับจิตใจของคนเรา ตอนนี้น้องดอกแก้วนะครับก็ กำลัง คุยกำลังเล่นนะครับผมกับ เพื่อนๆอยู่นะครับผมตอนนี้ ในช่วงที่กำลัง ขายอาหารออนไลน์นะครับผมให้กับทางแม่แม่ FC นะครับผม เดี๋ยวเราจะ แวะ ไปดูพี่แม่สร้อยกันหน่อยนะครับผม ตอนนี้กำลังเดิน ลงไป ในป่านะครับก็ไม่รู้ว่า เดินไปทำ อะไรนะครับตอนนี้ ภายในบริเวณป่าก็จะมีต้น จำพวก ไมยราบยักษ์นะครับผมซึ่ง ได้เจริญเติบโต และแพร่พันธุ์อย่างมากมายนะครับผม ช้างเองก็สามารถกินได้นะครับแต่ว่า จะต้อง รอให้โตก่อนแล้วก็ช้างจะกินนะครับผม ถ้าเป็นต้นที่ยังเล็กอยู่เนี่ย ใบยังเขียวอยู่ยังอ่อนเกินไปนะครับช้างก็จะไม่กิน พี่แม่สร้อยนะครับก็กำลัง คุยหา ต้นและใบ สับปะรดนะครับที่ควานช้างได้เผา นะครับ เคยสังเกตอยู่หลายครั้งนะครับ ช้างจะบางเชือกเนี่ยจะชอบกินนะครับผม ต้น แล้วก็ ใบของสับปะรดนะครับผม ที่มีการเผา กลิ่นตอนนี้นะครับที่ จะเป็นกลิ่นแบบคล้ายๆกับ มันเทศเผานะครับผม จะกลิ่นหอมๆ นะครับผมคิดว่า น้องช้างคงจะชอบกลิ่นนี้เหมือนกันนะครับผม ถึงได้ มาเก็บ ต้นสับปะรดนะครับผมที่ ควานช้างได้เผาแล้วนะครับผมมากินต่อ พี่แม่สร้อยนะครับก็กำลัง อร่อยนะครับผม กับ การเก็บต้นสับปะรดที่ ถูกเผาแล้วนะครับผมมากินต่อนะครับผม ไม่สนใจนะครับผมว่าตอนนี้เพื่อนๆ กำลังทำอะไรอยู่นะครับตอนนี้ สนใจครับอยู่อย่างเดียวก็คือ การกินนะครับผมตอนนี้กำลังเก็บต้นสับปะรดนะครับมากินต่อ อย่างอร่อยอร่อยนะครับ วันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นวันที่ โชคดีของชาวช้างนะครับที่ตกงานอยู่ที่วังทะลุนะครับ ซึ่ง ฝนไม่ตกนะครับผมไม่มีลม นะครับ ยังสามารถ ทำกิจกรรม ขายอาหารออนไลน์ ได้ตามปกตินะครับผม หากว่าเกิดฝนฟ้าคะนองหรือฝนตกหนักนะครับ ควานช้าง ก็ต้องนำช้าง กลับเข้าบ้านอย่างรวดเร็วนะครับผม เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ เกิดเหตุการณ์ซ้ำซ้อนอีกครั้ง นะครับ เพราะว่า ไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้น เกิดขึ้นอีกนะครับ โดยปกตินะครับก็น้องช้างและก็พ่อควานก็ จะเสร็จจาก การทำกิจกรรมประมาณ 5 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับผมทุกวันนะครับผม บางวันก็อาจจะได้กลับเร็วหน่อยนะครับ ถ้าสามารถขายอาหารออนไลน์ได้ หมดเร็ว นะครับผม ถ้า ยังขายไม่ได้ก็บางครั้งอาจจะต้อง กลับ บ้านช้าหน่อยนะครับ ยังไงก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับผมสำหรับ แม่แม่ FC ทุกท่านนะครับผมที่เมตตากรุณาน้องช้างนะครับผมช่วยอุดหนุนอาหารช้างออนไลน์ให้กับน้องช้างที่ตกงานอยู่ที่วังทะลุนะครับผมก็ต้องขอ ขอบคุณ มากๆนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องปุ๊กกี้ แล้วก็เพื่อนช้างที่ตกงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ